สวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับ New Project iMaster ทีมโค้ชบอลนะครับวันนี้จะมาเสนอโปรเจกต์ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณนะครับ ด้วยเงินลงทุนเพียงหลักพันสามารถทำกำไร หลักแสนได้นะครับ วันนี้จะดีไหมถ้าเรามีเงินลงทุนแค่หลักพัน ค่าเฉลี่ยคือประมาณ 2,200 บาทต่อเดือนครับแล้วสามารถทำให้เราได้กำไรเดือนละ 120,000 บาทได้โปรเจกต์นี้ถ้าคุณสนใจคุณคิดว่าคุณมีทุนเท่านี้และคุณต้องการรายได้หลักแสนแบบนี้นะครับลองมาฟังดูนะครับ โปรเจกต์นี้เหมาะสำหรับคนที่ขายไม่เก่งนะครับเงินทุนน้อย แต่ต้องการรายได้เดือนละแสนนะครับและ เป็นตัวแทนกับบริษัท CGI แล้วนะครับ ใครที่ ได้รับฟังจากคลิปนี้ใครส่งให้เรา แสดงว่าเราเป็นตัวแทนแล้วนะครับเราเข้าร่วมโปรเจกต์หมายถึงว่าเราสมัครเป็นตัวแทนกับบริษัท CGI แล้วถึงจะเข้าร่วมโปรเจกต์นี้ได้นะครับโปรเจกต์นี้ทำง่ายๆนะครับมาดูกันนะครับเงื่อนไข4ข้อใครที่เข้ามาอยู่ในทีมโค้ชบอลนะครับจะ ได้รับกำไร120,000ได้ถ้าคุณรับเงื่อนไข4ข้อนี้ได้ครับเงื่อนไขง่ายมากๆครับมาดูข้อแรกนะครับ ข้อแรกครับโปรเจกต์นี้คุณรู้อยู่แล้วว่าสินค้าที่คุณจะซื้อกินซื้อใช้หรือนำไปขายจากบริษัท CGI เนี่ยมีอะไรบ้างเป็นสินค้าที่เราทุกคนต้องใช้แน่นอนนะครับใช้แค่เดือนละ200คะแนนนะครับต่อคนนะครับหน้าที่เราคือรับผิดชอบ ต่อตัวเองนี่แหละเดือนละ200คะแนนหรือเป็นเงิน 2,200 บาทครับเราจะซื้อกิน เองหรือจะแบ่งปันคนที่บ้านกินหรือว่าจะขายก็ได้นะครับข้อแรก คุณคิดว่าคุณทำได้ไหม ด้วยการดูแลสุขภาพตัวเองนะครับซื้อกินซื้อใช้เดือนละ 2,200 ถ้าคุณทำได้คุณมีสิทธิ์สำเร็จแล้วนะครับมาดูข้อที่2ครับ เงื่อนไขข้อแรกแบบนี้ครับสินค้าผมมีรูปเป็นตัวอย่างแบบนี้นะครับสินค้า ที่เราต้องซื้อกินใช้เนี่ยที่บริษัท CGI มีให้เนี่ยมันมีหลากหลายกลุ่มในการดูแลสุขภาพ ถ้าที่บ้านเรามีคนเป็นภูมิแพ้อย่างผมเป็นภูมิแพ้ผมทานตัวกรีนมูลอนของบริษัทเนี่ยผมก็ดูแลสุขภาพไปด้วยใครมีปัญหาความดันก็ทานออเรซ่าใครมีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมก็ทานไอโซเคอร์มาใครมีปัญหาโรคกระเพาะก็ทานเคอร์มาแม็กกรีนเคอร์มินนะครับ ใครมีปัญหาเรื่องริดสีดวง ต่อมลูกหมากโตนะครับ ป้องกันไวรัสป้องกันลดน้ำหนักนะครับมีโปรตีนมีพร้อมไว้ลดน้ำหนักซึ่งสินค้าพวกนี้เราแค่ซื้อกินซื้อใช้เดือนละ4กล่องขั้นต่ำหรือคิดเป็นคะแนน200คะแนนนั่นเองนะครับนี่คือเงื่อนไขข้อแรกซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนเพราะ คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่าชอบซื้อมากกว่าชอบขายจริงไหมครับโปรเจกต์นี้เหมาะสำหรับคนที่ขายไม่เก่งเงินทุนน้อยและคุณซื้อกินซื้อใช้ดูแลสุขภาพอยู่แล้วเดือนละ 2,000 ถ้าคุณทำได้คุณผ่านข้อ1คุณมีสิทธิ์สำเร็จกับโปรเจกต์นี้แน่นอนครับมาดูข้อที่2ครับเงื่อนไขข้อที่2คืออะไรครับ วันนี้ถ้าตัวเราคิดว่าเราดูแลสุขภาพได้ หรือว่าเราขายก็ได้4กล่องต่อเดือนเนี่ยเราเข้ามาเรียนรู้กับกลุ่ม iMaster เนี่ยจะมีโค้ชในการสอนนะครับให้เราขายทาง Facebook ทาง Google TikTok ทาง LINE นะครับทุกช่องทางออนไลน์นะครับเราขายได้แน่นอนซึ่ง4กล่องต่อเดือนเนี่ยถ้าเราไม่อยากกินเองนะครับเราไม่อยากขาดทุนอ่ะเราซื้อมา 2,200 ถ้าเราขายได้มันก็ได้กำไรเพิ่มครับกำไรเพิ่มจากสินค้าต่อกล่องเนี่ยก็ประมาณ 400-500 บาทต่อกล่องเลยนะครับนั่นคือสิ่งที่เราทำได้แต่ข้อที่2ครับ ถ้าเรายอมรับว่าเราซื้อกินซื้อใช้ได้แต่เราขายไม่เก่งนะครับข้อที่2นะครับเราหาคนร่วมทีมได้ไหมแค่2คนครับ หาคนร่วมทีมแค่2คนนะครับ2คนนี้ทำอะไรครับทำข้อ1ข้อ2ได้เหมือนเรานะครับถ้า2คนนี้ตกลงเลยว่าเขาก็จะซื้อกินซื้อใช้เหมือนกันกับเราเดือนละ 2,200 และเขาตกลงว่าเขาจะหาคนมาร่วมกับเขา2คนเหมือนกันกับเราครับหน้าที่นี้แค่เราดูแลตัวเอง2หาคนร่วมโปรเจกต์2คนครับ แบบนี้นะครับ ทุกคนที่เข้ามาร่วมโปรเจกต์คือ ยอมแลกด้วยเงิน 2,200 เพื่อกำไร 120,000นะครับมาดูว่ามันจะได้กำไร 120,000 ได้ยังไงครับบริษัทนะครับมีการจ่ายโบนัส ให้กับคนที่ ต้องการรายได้ถ้าคุณแนะนำต่อได้นั่นเองเขาเรียกว่าแนะนำตัวแทนต่อนะครับวันนี้เริ่มต้นที่ตัวเรานะครับเราเชื่อว่าเราซื้อกินซื้อใช้ได้และเราหา2คนนี้ได้นะครับบางคนใช้เวลาหา2คนร่วมโปรเจกต์เนี่ยบางคนอาจจะแค่วันเดียวก็ได้แล้วเพราะมีคนอยากมีรายได้ 120,000ค่อนข้างเยอะจริงไหมเราก็ชวนมาร่วมโปรเจกต์ได้บางคนใช้เวลา1อาทิตย์นะครับบางคนใช้เวลา1เดือนมันแล้วแต่ครับว่าเราจะสำเร็จเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับเรามี2คนร่วมโปรเจกต์เมื่อไหร่ถ้าสมมตินะครับ เราเริ่มต้นวันนี้และเราชวน2คนได้เร็วนะครับ2คนนี้เข้าใจโปรเจกต์ครับว่าก็แค่สมัครเปิดบิลแล้วซื้อกินซื้อใช้ที่นี่เดือนละ 2,200 บาทครับ2คนที่ร่วมโปรเจกต์เขาก็ต้องทำเหมือนเราใช่ไหมครับเข้ามาแล้วก็ต้องบอกต่อคนละ2นะครับช่วยกันเป็นทีมครับทำงานต่อเนื่องนะครับกำไรหลักแสนจะได้แบบนี้ครับถ้าเรามีทีมฝั่งละ1คน1คนไปชวนต่อก็จะกลายเป็นเราจะมีทีมฝั่งละ3คนใช่ไหมครับรวมกับเพื่อนเรา2คนแรกใช่ไหมครับ จาก2ไปชวนคนละ2เป็น4จาก4เป็น8 8เป็น16 16ไปชวนคนละ2เป็น32 32ชวนคนละ2เป็น64ครับ คูณ2ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับดูนะครับ แค่เริ่มต้นจากความเชื่อตัวเราคนเดียวและเรานำพา2คนมาเชื่อเรา2คนเชื่อโปรเจกต์นี้ว่าไม่มีอะไรเสียหายแค่ซื้อกินซื้อใช้ใช่ไหมก็บอกต่อ2คนร่วมโปรเจกต์ครับ ถ้าเราบอกต่อไปเรื่อยๆครับ ถ้าเรามีทีม ซ้าย 1,000 คน ทีมขวา 1,000 คนบริษัทจะเอาคะแนนที่เราซื้อกินซื้อใช้นี่แหละเดือนละ200คะแนนเนี่ย มาคูณเป็นรายได้ให้เรานะครับยกตัวอย่างโปรเจกต์นี้ มีรายได้หลักแสนได้ยังไงถ้าเรามีทีมฝั่งละ 1,000 คนเมื่อไหร่นะครับ 1,000 คนคูณด้วยคนละ200คะแนนจะเป็น 200,000 คะแนนครับ 200,000 คะแนนบริษัทจะคูณ 60% เป็นโบนัสจ่ายให้เรานี่แหละครับโปรเจกต์ที่จะทำให้เราได้รายได้ 120,000 บาทต่อเดือนได้ โดยที่เราทำเรื่องง่ายๆคือดูแลสุขภาพและชวนคนร่วมโปรเจกต์แค่2คน เห็นไหมครับมันง่ายมากๆถ้าวันนี้มีคนเชื่อเรา2คนผมเชื่อว่าคนที่เชื่อเรา2คนเขาก็ต้องหาได้แน่ๆ2คนที่เชื่อเขาใช่ไหมครับมันเป็นการส่งต่อไปเรื่อยๆเป็นการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคนะครับที่ดูแลสุขภาพและมีรายได้ได้นะครับกับโปรเจกต์ iSmarter ของเรา โบนัสเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเรายังไม่ถึง1,000 คนโบนัสบริษัทจ่ายไหมจ่ายตั้งแต่เราแนะนำ1 ถึง 2 คนแรกแล้วนะครับผมคำนวณให้ดูแบบนี้ครับ บริษัทมีแผนการตลาดจ่ายจากคะแนนของคนที่เราแนะนำมาซื้อกินซื้อใช้เราซื้อกินซื้อใช้เรามีคะแนนส่วนตัวเพื่อนเราซื้อกินซื้อใช้ก็มีคะแนนส่วนตัวครับ อย่างเช่นเราแนะนำมา1คน2คน2คนนี้ก็มีคะแนนคนละ200คะแนน200คะแนนค่าแนะนำเนี่ยเราจะได้ค่าแนะนำโดยตรงเนี่ย 150% ครับ200 2คนก็เป็น400คูณด้วย150เป็นเงิน600บาทครับนี่คือบริษัทจ่ายให้เราตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่2คนแรกเลยนะครับไม่จำเป็นต้องรอให้ถึง1,000คนนะบริษัทจ่ายตั้งแต่คนที่เรามีตั้งแต่แรก นะครับและมีโบนัสทีมด้วยอีก200คะแนนคูณด้วย60เป็น120บาทรวมแล้วเราแนะนำ2คนเนี่ยเรามีเงินเป็นโบนัสคืนมาแล้ว720บาท เราซื้อของกินของใช้ 2,000 เราได้คืนมา700แล้วนะครับถ้าเราแนะนำคนร่วมโปรเจกต์ได้2คนนี่คือบริษัทจ่ายให้เราตั้งแต่แรกแล้ว จุดคุ้มทุนคืออะไรถ้า จุดคุ้มทุนเรายังแนะนำไม่ถึง1,000คนเลยแต่ว่าเราเริ่มเข้าใจโปรเจกต์ชวนคนเข้ามาในกลุ่ม iMaster ทีมโค้ชบอลนะครับ2เป็น4เป็น8เป็น16เรามีทีมแค่ฝั่งละ16คนนะครับคือรวมแล้ว32คนนั่นเองเราจะมีโบนัสทีมนะครับเข้ามา รวมกับโบนัสค่าแนะนำครับโบนัสค่าแนะนำเราได้2คนแรกคือ600ใช่ไหมครับโบนัสทีมเราได้มาคือ16คนคูณ200คะแนนเราจะได้ 3,200 PV 3,200 คะแนนเนี่ยคูณด้วย 60% จะได้เงินเข้ามา 1,920 บาทเราจะมีโบนัสรวมจากการมีทีมฝั่งละ16คนเนี่ย 2,520 บาทสรุปว่า เราเริ่มจากตัวเราซื้อกินซื้อใช้และเราเริ่มบอกทีมไปเรื่อยๆทีมบอกต่อไปเรื่อยๆเมื่อมีทีมฝั่งละ16คนเนี่ยแสดงว่าเราเริ่มได้กำไรแล้วนะ แสดงว่าที่เราซื้อกิน 2,000 เนี่ยเราไม่ได้ขาดทุนเลยและเรายังมีโบนัสเข้ามา 2,500 จากทีมแค่ฝั่งละ16คนจริงไหมครับนี่คือจุดคุ้มทุนนะครับ เรายังมีทีมไม่เยอะเราก็ได้ตังค์แล้วนะครับ แต่ถ้าวันนี้ทีมเราบอกต่อเหมือนโปรเจกต์ที่บอกต่อแบบไม่หยุดร่วมมือกันทำงานเป็นทีมแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆ2เป็น4เป็น8เป็น16เป็น64เป็น128เป็น256เป็น500เป็น 1,000 แบบนี้เมื่อไหร่ตัวเราจะได้โบนัสเต็มแม็ก 120,000ต่อเดือนและมีสิทธิ์ได้มากกว่านี้ อันนี้ผมยกตัวอย่างแค่เงินทุนหลักพันแลกกำไร120,000ถ้าวันนี้บางคนบอกว่าถ้าทีมเราไม่หยุดแค่ฝั่งละพันคนล่ะถ้าขึ้นเป็นหมื่นคนล่ะหมื่นคนก็ลองเอาคะแนนครับ 10,000 คูณ 200 เป็น 200,000 คะแนน 200,000 คะแนนเป็น2 ล้านคะแนน2 ล้านคะแนนคูณด้วย 60% จะเป็นเงิน 1,200,000 บาทบริษัทก็จะจ่ายให้เราตามนี้ครับ สูงสุดโบนัสทีมซ้ายทีมขวาเนี่ยบริษัทจ่ายให้เราสูงสุดต่อเดือน 1,400,000 บาทนะครับที่บริษัทเราโปรเจกต์นี้สามารถจ่ายสูงสุดได้ต่อคนจากโบนัสทีมนะ 1,400,000 บาทแต่บริษัทไม่ได้มีโบนัสแค่ข้อนี้ข้อเดียวมีหลายข้อแต่ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าโปรเจกต์นี้แค่เราช่วยเติมเต็มเพื่อนๆที่เข้ามาให้มี2คน2คนไปเรื่อยๆเมื่อทีมเราเต็มเราได้120,000ทีมเราโตต่อเราได้หลักล้านได้ซึ่งมีคนทำได้แล้วกับโปรเจกต์นี้บริษัทเรามีคนมีรายได้หลักล้านขึ้นไป3รหัสแล้วแล้วก็มีหลักแสนขึ้นไปเหมือนผมเนี่ยก็มีกำไรหลักแสนจากข้อนี้โบนัสทีมข้อนี้ติดต่อกันมา4 ปีแล้วครับ มันเป็นการทำงานที่ง่ายมากๆไม่จำเป็นต้องขายเก่งอย่างเดียวก็มีรายได้หลักแสนได้โดยการที่รับผิดชอบส่วนตัวและชวนเพื่อนร่วมโปรเจกต์แค่2คนโปรเจกต์นี้จะสำเร็จได้ยังไงถ้าเกิดเราหา2คนไม่ได้ล่ะผมมีตัวช่วยเป็นข้อที่3ครับ ข้อที่3ครับคนที่ตัดสินใจเข้าร่วมโปรเจกต์นี้ผมจะช่วยทุกคนในทีมให้มี2คนร่วมทีมครับ คือบอกแล้วว่าเงื่อนไขในการร่วมทีมโค้ชบอลต้องรับได้4ข้อข้อ1รับผิดชอบส่วนตัวซื้อกินใช้ข้อที่2หา2คนหาไม่ได้ข้อ3จะเป็นตัวช่วยครับผมจะใช้ระบบที่เรียกว่า iMaster ค้นหาทีมกลุ่ม iMaster เนี่ยจะทำคอนเทนต์รูปวิดีโอคลิปแล้วก็ยิงโฆษณาไปทาง Facebook Google ทาง YouTube นะครับเพื่อค้นหา2คนนี้เข้ามาในทีมผมจะยิงโฆษณาออกไปนะครับเมื่อได้2คนแล้วผมก็จะเติมลงไปให้กับคนที่ร่วมทีมผมเนี่ยให้ได้2คนทุกๆคนที่อยู่ในทีมครับ โดยที่ผมจะตั้งกลุ่มพิเศษขึ้นมาครับสำหรับคนที่ร่วมโปรเจกต์ครับโดยใช้ระบบ iMaster ค้นหาคนเข้ากลุ่มเรื่อยๆนะครับโดยค้นหาคนใหม่เข้ามาในกลุ่ม Line Open Chat และทุกคนที่เข้าร่วมโปรเจกต์เป็นรุ่นแรกก็จะต้องช่วยกัน ให้กำลังใจคนมาใหม่ว่าคุณทำได้แน่นอนแค่2คนเนี่ยคุณหาได้แน่นอนและทุกคนที่มี2คนแล้วอย่างเช่นผมชวนคนเข้าร่วมโปรเจกต์ผมมี2คนแล้วหน้าที่ผมคืออะไรลงไปถาม2คนนี้เจอ2คนยังไม่เจอใช่ไหมโอเคเรายิงโฆษณาไปเพื่อค้นหา2คนร่วมโปรเจกต์ แล้วคนในกลุ่มที่เข้ามาใหม่ทุกคนเราก็ให้กำลังใจกันทุกคนที่มี2คนแล้วคือจบงานแล้วคุณมีหน้าที่ไปช่วยค้นหาคนใหม่เพื่อมาเติมเต็มคนในทีมให้มี2คนเหมือนกันเราครับและทุกคนจะได้กำไรหลักแสนทุกคนตามโปรเจกต์นี้นะครับ ข้อที่4ครับจะแบบนี้ครับถ้าเราไม่ได้เก่งในการทำโฆษณาคนที่เข้ากลุ่มทีมโค้ชบอลผมขออนุญาตเก็บคนละ100บาทต่อเดือน เป็นค่าเอา เงิน100นี่แหละแต่ละคนที่ช่วยผมเนี่ยผมจะเอาเงินไปยิงโฆษณาแล้วก็นำคนใหม่ที่ตัดสินใจร่วมโปรเจกต์เนี่ยมาต่อ2คนให้กับคนที่มาก่อนนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เก่งออนไลน์เนี่ยเราจะค้นหา2คนยากแต่ถ้าบางคนมีเพื่อนมีญาติที่แบบตัดสินใจร่วมแล้วก็เอาสมัครเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่มีล่ะก็ผมใช้หลักการยิงโฆษณาเพื่อเติมเต็มคนที่เข้าในกลุ่มที่หา2คนไม่ได้นะครับด้วยเงินลงทุนแค่ค่ากลุ่มเดือนละ100บาททุกคนในทีมในกลุ่มผมจะต้องมี2คน และให้โปรเจกต์มันรันไปเรื่อยๆนะครับให้ทุกคนเติมเต็มจนถึง ทีมฝั่งละพันคนถึง120,000ให้ได้นะครับยิ่งคนในทีมเยอะค่าโฆษณามันก็เยอะจริงไหมครับพอผมมีค่าโฆษณาเยอะผมยิงไปเนี่ยอย่างเช่นปกติเนี่ยผมยิงหาทีมหาคนร่วมทีมเนี่ยผมยิงแค่วันละ100กว่าบาทเนี่ยผมมีคนทักมาอยากขายออนไลน์ด้วยเนี่ย วันหนึ่ง5คน10คนตลอดนะครับทักมาว่าขายยังไงทำยังไงเนี่ยผมมีคนตลอดแล้วแต่เมื่อก่อนเนี่ยผมได้คนมาผมก็ต่อตัวเองไม่ได้ต่อทีมครับเพราะว่าไม่มีใครอยากร่วมโปรเจกต์แต่ถ้าวันนี้ทุกคนตัดใจร่วมโปรเจกต์แล้วยอมเสียสละเงินคนละ100ให้มันเป็นเงินส่วนกลาง คนละ100ถ้า100คนก็เป็นเท่าไหร่ครับก็เป็นหมื่นนะ 10,000 บาทผมใช้เงิน10,000 บาทยิงโฆษณาไปพอได้คนมา ก็จะเรียงตามคิวครับใครเข้าในกลุ่มiMaster ทีมโค้ชบอลคนแรกผมจะให้รหัสไว้เป็น B1 คนเข้าคนที่2เป็น B2 แล้วผมก็จะไปดูว่าในกลุ่มเนี่ย B1 B2 B3 B4 B5 รหัสไหนที่ยังไม่มี2คนร่วมทีมเวลาเราสปอนเซอร์หรือว่าแนะนำทางออนไลน์ได้จะต้องส่งคนใหม่ไปสมัครต่อรหัสนั้นเพื่อให้ทีมเราเติมเต็มมี2คนทุกคนเองนี่คือเงื่อนไข4ข้อนะครับ โปรเจกต์นี้จะสำเร็จได้ถ้าเราใช้ ออนไลน์มาช่วยเมื่อก่อนเราจะต้องแบบเดินไปชวนเพื่อนชวนญาติวันนี้เราไม่รู้ว่าไม่อยากชวนใครที่เรารู้จักแล้วเราใช้ออนไลน์ในการโปรโมทออกไปจะมีคนหลั่งไหลเข้ามาอยากขายออนไลน์กับเรานะครับแล้วก็อยากมีรายได้หลักแสนกับเราโปรเจกต์นี้จะทำให้ทุกคนทำได้ถ้ารับเงื่อนไข4ข้อนี้ได้นะครับ เป้าหมายทุกคนที่ร่วมทีมต้องมีกำไรหลักแสนทุกคนมีความเสี่ยงในการลงทุนเป็นศูนย์นะครับ ความเสี่ยงในการลงทุนเป็นศูนย์คืออะไรผมบอกเลยว่าวันนี้ เงินลงทุน 2,200 ต่อเดือนเนี่ย ถามเพื่อนๆเลยนะครับว่าฟังมาถึงขนาดนี้ เพื่อนๆคิดว่ามันเสี่ยงจริงไหมนะครับขายสินค้าไม่เก่ง ถ้าคุณแค่ซื้อกินซื้อใช้ 2,200 บาทดูแลสุขภาพกินเพื่อดูแลตับกินเพื่อดูแลระบบหลอดเลือดหัวใจกินเพื่อลดหุ่นให้หุ่นดีนะครับกินเพื่อป้องกันเข่าเสื่อมใครมีพ่อแม่ปวดข้อปวดเข่าเราก็ซื้อให้เขากินก็ได้เสี่ยงตรงไหนในการซื้อสินค้าดูแลสุขภาพแค่ 2,200 บาทจริงไหมบางคนเที่ยว สนุกเที่ยวนู่นนี่นั่น 2,200 เนี่ยโอ้โหบางคนตั้งวงวันเดียวทุกวันศุกร์ทำงานประจำมาแชร์กันกินเหล้าก็หมดละ 2,200 จริงไหมแต่ถ้าวันนี้ 2,200 เปลี่ยนเป็น2เป็น 120,000 ได้จากการดูแลสุขภาพผมว่ามันไม่มีความเสี่ยงนะความเสี่ยงเป็นศูนย์นะครับโปรเจกต์นี้ทุกคนไม่ต้องลงทุนเพิ่มนะครับต่อเดือนแค่นี้พอนะครับและ ถ้าเราขายเป็นล่ะผมบอกเลยว่าการที่เราเข้ามาร่วมโปรเจกต์ iMaster เนี่ยจะมีทีมโค้ชสอนให้เราขายครับถ้าเราเข้าใจแค่ content marketing เนี่ยเราโพสต์ไปมันก็ขายได้แล้วครับ4กล่องต่อเดือนเนี่ยเราไม่ซื้อกินเองก็ได้ซื้อมา 2,200 เราขายได้4กล่องเนี่ยกำไรก็ประมาณ 1,600 นะครับ แสดงว่าเราขายได้เราก็ได้กำไรเพิ่มครับไม่มีความเสี่ยงครับ ลงทุนแค่ 2,200 ไม่มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นโปรเจกต์นี้ไม่มีใครเสี่ยงเลยแค่มีความเชื่อและร่วมกันและบอกต่อไปเรื่อยๆเมื่อทีมเราโตเราจะสำเร็จกันทุกคนนะครับโปรเจกต์ที่ดีต้องทำเรื่องง่ายๆและทุกคนต้องทำได้สิ่งนี้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ง่ายๆมากที่จะทำให้เรามีรายได้ออนไลน์หลักแสนได้จากการบอกต่อใช้ดีบอกต่อเมื่อก่อนผมเป็นคนหนึ่งที่ ยิงโฆษณา Facebook เดือนนึงเป็นแสนสองแสนนะครับยอดขายก็ประมาณหลักล้านกว่าบาททำให้ผมมีกำไรขายปลีกเดือนละ 300,000 400,000 แต่ผมทำได้คนเดียวผมเคยคิดว่าจะชวนเพื่อนมาขายด้วยสอนให้เขาขายพอเขาเจอปัญหาโฆษณา Facebook ค่าโฆษณาแพงเจอปิดโฆษณาเจอปิดเพจยิงโฆษณาไม่ได้บางคนจ่ายเงินไป 30,000 50,000 ขาดทุน คิดดูนะครับตอนนั้นผมคิดว่าถ้าสร้างทีมขายเก่งๆเราก็มีโบนัสเพิ่มแต่ผมก็คิดผิดนะเพราะว่ากว่าจะปั้นคนเก่งๆให้ผ่านอุปสรรคการขายได้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่โปรเจกต์เนี้ยทุกคนไม่ต้องขายเก่งเลยทุกคนรับผิดชอบเรื่องส่วนตัวและเชื่อมั่นทีมครับเอาคนเข้ามาในทีมช่วยให้ทุกคนมี2คนไปเรื่อยๆพลังทีมจะเกิดคะแนนคะแนนจะเปลี่ยนเป็นรายได้รายได้จะเปลี่ยนเป็นคอมมิชชั่นคอมมิชชั่นจะทำให้เรามี รายได้มั่นคงแล้วก็มีรางวัลท่องเที่ยวด้วยนะครับที่นี่ให้ทุกอย่างถ้าคุณเข้าใจโปรเจกต์นี้หรือว่าไม่เข้าใจทักไปถามคนที่ส่งคลิปนี้ให้เราได้หรือว่าทักส่วนตัวมาได้เลยนะครับ กับผมนะครับโปรเจกต์นี้ผมบอกเลยว่า ไม่มีล้มเหลวนะครับถ้าเราไม่ล้มเลิกนะครับเชื่อมั่นทีมมีคนทำได้เราก็ต้องทำได้นะครับเพราะว่า ผมบอกเลยว่า สิ่งที่ผมพูดที่ผมนำเสนอเนี่ยหรือว่าคนที่โชคดีมาฟังคลิปนี้ถ้าคุณเข้าใจนะคุณมีสิทธิ์มีรายได้120,000โดยใช้ชีวิตแบบสบายๆทุกวันนี้วิกฤตโควิดนะครับน้ำท่วมผมอยู่ห้องอยู่บ้านออกไปไหนไม่ได้ทุกวันนี้ผมยังขายปลีกส่งสินค้าได้ด้วยระบบ dropship ของบริษัทผมยังมีทีมที่ซื้อกินที่ใช้แบบนี้เกิน1,000 คนผมยังมีรายได้6หลักอยู่มีรายได้หลักแสนอยู่ผมจึงนำสิ่งดีๆมาบอกเพื่อนๆใครฟังแล้ว get ใครฟังแล้วเข้าใจอยากร่วมโปรเจกต์ทัก ไปหาคนที่ส่งคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้เลยนะครับแล้วเราจะมาสำเร็จด้วยกันสร้างทีมด้วยกันนะครับง่ายๆ สำเร็จด้วยกันกับ iSmarter ทีมโค้ชบอลครับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ